นี่จ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าวันนี้ออกมาหาเที่ยวอีกแล้วนะออกมาหาเที่ยวออกมาหาต้นไม้ขายอีกแล้วเด้อจ้าเด้อจ้า สวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะ หนูจะบอกแม่แม่ว่าต้นไม้ที่ปลูกลงดินน่ะมันโตไวจริงนะ โตไวไว ไวกว่าปลูกในเข่งเยอะอะแม่ อันนี้เขาขยายสวนไปดีมากเลยนะสวน อืมเซเลนด่างทองแม่ดูนะ อันนี้คือเซเลนด่างทองนะและไอ้นั้นดงโปโตล่าเนาะ นี่จ้ะ ปลูกลงดินแล้วไม้มันจะโตไวมากจ้ะ ของหนูหนูดูแลไม่ทั่วไม่ถึงไม้มันจะไม่ค่อยงามก็เลยไม่ค่อยมีไม้ขายเนาะ จะขายแต่ก็ต้องหาทุนมาซื้อต่ออีกทีหนึ่ง จ้ะ ถ้าเรามีไม้เป็นของเราเองแล้วโอ้โหอะไรมันก็ง่ายนะแม่อะไรมันก็ง่ายทุนมันก็น้อยลงเนาะ แต่ที่สำคัญเราต้องเอาแรงเราปลูกไว้ก่อนนะ มีเท่าไหร่ก็ทำทุนไว้ก่อนคือซื้อมาต้องเก็บไว้มั่งไม่ใช่ขายกินหมดอย่างหนูอะ ได้เท่าไหร่ก็ขายกินหมด <laughs> อย่างนั้นไม่ได้นะไม่ได้นะมันจะไม่มีพันไม้แม่ดูนะ ดูฟูมินน่ะ ลุงเดชบอกซื้อเจ็ดซื้อสิบขายเจ็ดเก็บสาม พอรุ่นลูกเก็บได้สิบ <laughs> ขายสามเก็บเจ็ดแล้วต่อไปเราก็จะมีไม้เต็มสวน สำคัญลุงเดชสอนแต่ไม่ได้ทำตามนี่แหละขายกินหมดตั้งแต่สมัยยังจนอยู่ และเดี๋ยวนี้ก็ยังจนเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ยอมเก็บไม้อะ เนี่ยแม่เห็นไหม เขามีกันเป็นดงเป็นดงเลยนะแม่นะ เป็นดงเป็นดงดีงามเลย ไปกลับบ้านแล้ว <laughs> กลับบ้านแล้ว
ยังไม่ได้อะไรเลย
ยังไม่ได้อะไรเลยโหแล้วนี้อะไรเนี่ย เนี่ยในกระป๋องเนี่ย
จันดำกับ
จันดำกระบุด แม่ลองนึกดูเฮ้ย กระถางละสิบห้าสิบห้ากล่องละสิบห้ากระถางสิบกล่อง สิบกว่ากล่อง กระถางละหมื่นละหมื่น แค่นี้ก็เงินเป็นแสนแล้วแม่เอ้ย เดือนหนึ่งรับเป็นแสนไม่ใช่เดือนหนึ่งรับเป็นแสนละอาทิตย์หนึ่งรับเป็นแสน
เอ้าวันนี้ยังไม่หลงคารมซื้ออะไรเลยเนี่ย
ยังยังไม่รู้อยากอยากได้อะไร แต่วงการต้นไม้แม่เชื่อเหอะมันไม่มีอยู่จริงว่าจะหยุดอ่ะขายได้เดี๋ยวต้องซื้อมาใหม่อีกดินนี่เขาปลูกก็นี่ไง ดินหมักกับมะพร้าวเพอร์ไลท์ แอบส่องแอบส่องอันเนี้ย ของจริงเลย สุดยอด